พี่ดูนี่ฮะตัวเครื่องนะครับมาด้วย Earth Dream เทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะฮะในส่วนของภายในนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Memory Seat ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะดูภายในค่อนข้างหรูหราแดชบอร์ดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะมีหน้าจอที่เป็น DVD พี่มาดูนี่ สวยไม่สวยโดนจุ๊บตูดมาหรือเปล่าดูตรงนี้เลยพี่
บอยออโต้กรุ๊ป
ผมต้องบอกแบบนี้ฮะใครนะที่กลัวรถไฟฟ้า ใครที่กลัวว่าให้รถไฮบริดจะแบตแพงหรือว่าจะต้องดูแลเยอะ เอาคันนี้ไหมครับ เครื่อง1,500เป็นรถสันดาปที่เครื่องเล็กๆ แต่ได้แรงม้าเยอะๆครับ มารู้จักมันกัน และคันนี้ใช้เงินออกรถ0 บาทครับ ลุยครับเพื่อนๆ คันนี้ครับ Honda Accord 1.5 Turbo นะเป็นตัว EL ปี 21.21 ไมล์80,000 โลนะฮะ น้องรับประกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 โล 247 รายการที่ศูนย์บริการทั่วประเทศไทยนะฮะ รถคันนี้ผ่อนเป็นแค่เดือนละ 14,000 บาทครับเพื่อนๆ สนใจไหมครับ รถคันนี้มาด้วยตัวสีดำแบบนี้นะฮะ กระจังหน้าโลโก้ Honda ใหญ่ ๆ แบบนี้ ไฟหน้าเป็น Full LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED แบบนี้นะครับเป็นไฟ Daylight แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของตัวรถครับว่าเครื่อง1,500เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง พี่ดูนี่ฮะตัวเครื่องนะครับมาด้วย Earth Dream เทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะฮะรอยมงรอยมาร์กอยู่ครบ น้องถึงบอกว่าน้องกล้ารับประกันไงพี่ดูนี่ฮะน็อตฝากระโปรงหน้า เดิมๆไม่มีขยับเลยนะ พี่ดูแก้มนี่ครับสวยๆไล่มาให้ดูน็อตนี่ฮะดูไล่มาให้เห็นชัดๆครับ ฝั่งนี้รถสวยๆเดิมๆแบบนี้ขอโทษนะสติ๊กเกอร์ซีลฝากระโปรงให้เดิมๆแบบนี้นะโอเคไปเราไปดูต่อครับ ตัวรถตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาคือประหยัดน้ำมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะสองคือความหรูหราที่ได้มาเรามาดูจากตัวล้อครับล้อคันนี้รัดมาด้วยยาง Bridgestone แบบนี้นะฮะอีกแล้วครับรถนะฮะยางปี 24 สบายๆนะครับ ตัวล้อนะครับรัดมาด้วย 225 50 R17 ครับขอบมาเต็มๆรัดมาด้วยยาง Bridgestone กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็มีในส่วนตัว Push Start Smart Entry ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาดูต่อครับ ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Memory Seat ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะดูภายในค่อนข้างหรูหราแดชบอร์ดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะมีหน้าจอที่เป็น DVD Touch Screen ให้เรียบร้อย ระบบเป็น Push Start Smart Entry ให้นะครับ มี Honda Lane Watch ให้ มีในส่วนของตัว Paddle Shift ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัว Cruise Control ตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยพอมาดูตัวนี้นะครับ ระบบในส่วนของตัวการลื่นไถลมีครบให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของหรือที่สำรับที่เก็บแว่น มีในส่วนของตัว power outlet หรือมี USB ให้หมดแล้วนะครับ คือบอลพูดได้เลยว่ามันค่อนข้างหรูหราก็อย่างที่บอกว่าเป็นเรือธงของตัว Honda เขาเลยนะครับ ในส่วนที่เก็บแก้วมีครบมีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยนะเป็นโช้คอัพให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ พอพาไปดูนั่งข้างหลังครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวรถคันนี้นะครับ คือมันต้องบอก Accord ตัวนี้มีความที่ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ฮะเบาะนะเป็นเบาะสีครีมนวลๆให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่บอลดึงให้ดูรถเดิมๆเลยดู นี่ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะจ๊ะ มาพามาดูต่อเสาอากาศนะครับเป็นครีบฉลามมีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีม่านหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในส่วนของตัวข้างหลังเนี่ย จะเป็นในส่วนฝาท้ายที่เปิดได้แบบนี้มีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับพี่มาดูนี่ สวยไม่สวยโดนจุ๊บตูดมาหรือเปล่าดูตรงนี้เลยพี่ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ดูรอยนี่น็อตไม่มีขยับเลยนะโอเค ดูให้ชัวร์อีกนิดนึงครับเวลาจะดูรถทั้งทีเนาะดูตรงนี้ด้วย นี่ อ่างข้างหลังดูครับนี่ ยังสีครีมแบบนี้เพื่อนๆดู โอเคนะครับ เราพาไปดูต่อเลย นะครับ รถคันนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้เติม 91 ก็ได้เติม 95 ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ทางพี่ชอบเลยนะครับ ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับผ่อนเพียงแค่เดือนละ 14,000 บาทใครที่ มีเงินเดือนอยู่ประมาณ 20,000 นะฮะก็สามารถกู้ร่วมกับแฟนได้แล้วนะครับออกห้างจริงๆคันนี้ผมว่าต้องใช้เงินผ่อนเนี่ย อยู่ประมาณที่ 20,000 กว่าบาทแต่วันนี้เหลืออยู่แค่ 14,000 นั่นเองและน้องรับประกันหลังขายให้2ปี 20,000 โล 217 รายการและช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก3ปีถ้ารถยางแบนนะฮะแบตหมดนะครับแล้วก็กุญแจหายนะฮะหรือรถเสียนะฮะ เรามีคนช่วยดูแลให้พี่ทั่วประเทศ3ปีครับ บอเตอร์กรุ๊ปรามคำแหงบ๊ายบาย
บอยออโต้กรุ๊ป